ต้มขาหมูอู้ร้อนร้อนโอ้โห นี่ครับสูง สูงมากประมาณ 50-60 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงนะครับ ตรงบริเวณ ด้านหลังผมจะเป็น คลองชลประทานไม่ใช่คลองชลประทานครับคลองสาธารณะนะ คนที่นี่เขาเรียกว่าคลองแห้งนะครับ ด้านหน้าผมด้านหลังผมอีกเนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นสระที่ผมขุดไว้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราเดินมาจากทางนู้นนะครับทางฝั่งนู้น ตอนนี้เราจะพามาทุกท่านมาชมกับบรรยากาศบริเวณ คลองแห้งนะครับคลองสาธารณะระหว่างนากับ คลองนะครับ ข้างหลังผมนะต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ ต้นซึกนะครับ ผมอาจจะใช้สำเนียงหรือภาษาผิดไปหน่อยนะครับผมเรียกว่าต้นซึกแล้วกันเพราะว่าจริงๆมันเป็นพืชที่เขา ใช้ยอด แกงเอามาแกงส้มหรืออะไรก็แล้วแต่แกงเลียงแกงส้มนะครับมันเป็นได้แต่ว่าต้นใหญ่ตอนนี้ต้นใหญ่มากอยู่ผม ตรงนี้มีอยู่4ต้นนะครับต้นใหญ่ๆนะครับเอาไป ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ1 2 3 4นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ นี่ครับ ต้น2ต้นใหญ่มาก ข้างบน ร่มรื่นครับตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นต้นมะขามนะครับมะขามเปรี้ยวนะครับมันอยู่ติดกันไปหน่อยขึ้นธรรมชาติ ต้นนี้ต้นนี้กันมองไม่เห็นนะครับต้นใหญ่นะครับ2คนโอบได้ ต้นซึกนะครับให้ดู ยอดนะครับ แล้วก็มาอีกต้นหนึ่งต้นนี้ นะครับอยู่คู่กันนะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ ให้ความร่มรื่นนะครับอันนี้ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นต้นไผ่เริ่มขึ้นเนี่ยผม ตอนแรกผมเอาไมคโครมาขุดไผ่ออกนะครับตอนนี้ไผ่มันอายุเยอะแล้ว <coughs> มันแน่นกอแน่นลงไปไม่ถึงก็เลยขุดออกปรากฏว่า มันมีเมล็ด ไผ่นี้เป็นไผ่มีเมล็ดนะครับ เมล็ดมัน ร่วงออกมาแล้วก็ขึ้นมาอย่างเป็นลำ ไผ่ที่มันมีเมล็ดแล้วเนี่ยมันก็จะตายนะครับเขาเรียกออกขุยนะครับ ฟางนี้นะครับดูสังเกตดู เป็นลูกไผ่ที่เกิดจากเมล็ดนะครับ ขึ้นนะครับไม่ได้เกิดจาก หน่อที่มัน มีของเก่านะครับเป็นเมล็ด ต้นเล็กๆยังต้นเล็กอยู่นะครับ แต่ถ้ามันโตแล้วมันจะแข็งแรงครับ ไผ่ตรงนะครับนี่คือ ปลูกไว้ ต้นสูงใหญ่นะครับลำสูงใหญ่มากนู่นไปนู่นแล้วครับเขาเรียกบินไปแล้ว นี่เป็นไผ่ตรงครับแต่เนื่องจากว่าปลูกไว้แล้วไม่ได้มาตัดแต่ง มันจริงๆไผ่ต้นถ้าทางที่ดีต้องมาตัดลำออกบ้างนะครับให้มันโปร่งให้มันโล่งให้มันเข้าถึงได้ง่ายนะครับปรากฏว่า ปลูกไว้แล้วมันอยู่ใกล้ลำธาร ใกล้คลองนะครับปรากฏว่าน้ำดี พอน้ำดีแล้วปรากฏว่า แตกงอดีแล้วปรากฏว่ากอแน่นเลยเห็นไหมครับ กอแน่นมาก ตอนนี้หน่อข้างในขึ้นข้างในมันก็จะเอาไม่ได้แล้วมันก็จะแน่นขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ เอาต้นพยุงมาปลูกไว้ 2-3 ต้นไม่รู้ว่า คุมไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มีต้นไผ่เอาต้นไผ่มาปลูกนะครับต้นไผ่ เขาบอกว่าเป็นไผ่ยักษ์ก็เลยลองเอามาปลูกไว้ก่อนหนึ่ง ทางด้านนี้ ไม่เข้าไปแล้วครับไม่กล้าเข้าเป็นป่า บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่ เขาทำเถียงนาไว้ครับไว้สำหรับ มานอนพักนอนค้างเวลาดึงน้ำเข้านานะครับนี่ครับเถียงนา ป้าบงนะครับตรงนี้ เราจะมาดูต้นไม้ใหญ่ เราเข้าไปใกล้ๆต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่พอสมควรใหญ่มากเลยครับ นี่3-4 ต้นนี่3 ต้นนะครับต้นนี้ต้นนึง ใหญ่มาก นี่ครับสูงมากครับ หลายสิบเมตร50-60 เมตรได้มั้งครับ มาอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับต้นนี้ใหญ่ใหญ่กว่าเขานะครับ นี่ครับสูง มากประมาณ 50-60 เมตรนะครับ โอ้โห สูงใหญ่ ดูแล้วท่านคิดว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่ มาเดินรอบต้นให้ดูเลย ท่านคิดว่าท่านเห็นแล้วท่านคิดว่าเป็นต้นอะไร เดินรอบต้นเลย อันนี้เป็นต้นยางนานะครับเป็นต้นยางนา ต้นใหญ่ครับต้นนี้ บริเวณนี้
รู้ว่าน้ำมันมาไงวะ
น้ำเข้านะครับตอนนี้ปลาบงเลย
บ่ยอมแห้งก็ยังว่าอยู่เนี่ย
นะ โอ้ข้าวกำลังจะเกี่ยวนะครับปรากฏว่าน้ำมันเข้ามานะครับปลาบงก็เลยต้องมาดูน้ำเอาน้ำออกนะฮะ
อืม
นี่แหละครับชีวิตเกษตรกร
เออ ลำบากอยู่คือกันนะปีนี้ แถมน้ำทางข้างบ้านเพิ่นท่วม
มาจากไหนน้ำ
อันนี้ก็ท่วมแต่มันก็บ่ท่วมหลาย
จะเกี่ยวเมื่อไหร่เนี่ย
ไว้เอาวันที่25เนี่ยมันเอาไปได้เถอะมั้ง โจลาอยู่
น้ำไม่แห้งอะนะ
น้ำบ่แห้ง รถกันนี่ไปอีสานหมดแล้วกันเหรอ
นั่นน่ะดิ
รออีสานมาเรื่อย
รถเกี่ยวก็ไปเกี่ยวข้าวทางอีสานนะครับตอนนี้ก็
อีกนะ
เพิ่งไปเมื่อวานนี้ครับไปบุรีรัมย์นะครับ
ไปมารีรัมย์นี่จะพูดนึงไป10 มื้อ
ไปกันทีก็เป็นครึ่งเดือนนะครับไปเกี่ยวข้าวทาง
ครึ่งมื้อก็10 มื้อก็ครึ่งเดือนแล้ว
อีสานนะครับ ชีวิตเกษตรกรนะครับ กว่าจะได้ เงินแต่ละบาทข้าวแต่ละเม็ดนะครับดูเอาครับ
โอ้โหลำบาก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 
ข้าวก็ไม่ใช่ว่าจะ ได้ผลผลิตเยอะนะครับดูครับรวงข้าว เดี๋ยวเจอต้องใส่ปุ๋ยครับพวกนี้ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยไม่มีเม็ดอีก
อันนั้น แถมขายแล้วได้แค่5,000เมื่อวานนี้
นั่นเห็นไหมแล้วครับท่าน
อบต เอาไปเกี่ยวไปขายได้ 5,900มั้งวะ
เห็นไหมครับ ที่ มันถูกกว่ามาม่าครับที่อย่างที่เขาบอกว่าถูกกว่ามาม่าอีกครับมาม่าต้อง8
ก็ยังมา
บาท7 บาท8 บาท10 บาทแล้ว ข้าวกิโลละ5 บาทครับ ตอนนี้ ชาวนาจะกินอะไรแล้วครับมีแต่หนี้สินนะครับ เมื่อกี้เราพามาดูชีวิตชาวนานะครับต่อไปเรา ชีวิตชาวสวนต่อครับ แดดตอนนี้กำลังเริ่มแรงครับเพราะว่า ไม่ได้ดูนาฬิกากี่โมงแล้วไม่รู้ประมาณ8 โมง 8 โมง 9 โมงแล้วมั้งเนี่ย8 โมงมั้ง ชีวิตชาวนาเกษตรกรครับนี่คือการทำนา ในยุคดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเราก็ทำกันอย่างนี้ครับ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าชีวิตเขาทำนาที่เขาเกิดมาทำนาครับเพราะ ยังไงก็ต้องทำนานะครับ มันไม่มีทางเลือกสำหรับเขานะครับ แต่ว่าชีวิต ในอนาคต สำหรับผมนะครับผมก็ ทำนาเหมือนกับเขานะครับ แต่ว่าจะแบ่งพื้นที่ เป็นส่วนๆนะครับทำสวนทำนานะครับ นาไม่ได้สวนก็ยังพอมีกิน ไม่อดนะครับ ตอนนี้เราก็พามาชมผืนป่า ที่อยู่ เรียกอะไรอยู่ท้ายนานะครับ อนาคตก็ จะมาบำรุงทำนุงอะไรนะทำนุบำรุง ต้นไม้นะครับ ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะครับตัวนี้ ว่ามอง มาแล้วต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับต้นยางนะครับ ร่มรื่น ต่อไปตรงนี้ผมก็จะทำเป็น ทิปๆต่อไปนะครับเป็นการทำอาหารพื้นบ้านนะครับบริเวณ ตามแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยว รอให้เป็นทางการอีกทีนะครับ นี่คอมมิวนิสต์น่าจะเป็น คนละพันธุ์ที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะครับตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ เรียกดอกคอมมิวนิสต์ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ สีขาวออกแดงๆนิดๆนะครับแต่ว่าที่เราดูกันตอนนั้นมันออกเป็นสี นะครับ นี่ครับออกเป็นสีแดงครับนี่กลางทุ่ง นี่ครับกำลังออกดอก ขนปุยเชียวปุกปุยเชียว นุ่ม ก็มายีนะครับ ต้นฝักลิ้นฟ้านี่ขึ้นเต็มเลยครับ นี่ครับ กำจัดไปเม็ดมันก็ขึ้นมาอีก นี่นะ เรียกออกลิ้นฟ้านะครับแต่มันต้นเล็กอยู่ มาบริเวณนี้เป็นหวายครับ เอาหวายมาปลูกนะครับดูโดนหนามไม่ได้นะครับเนี่ยเป็น หวาย ใบหนามหวายเต็มเลยนะต้นหวาย นี่ถึงเวลา กลับเข้าบ้านนะครับ บ้านผมอยู่นู่นนะครับ ผมเห็นอยู่ เดินตรงไปอีกครับ ผ่าน คลองชลประทานนะครับที่เขาสร้างใหม่นะครับแล้วข้ามไปอีกครับ ครับส่วนด้านนี้ก็ ด้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของคลองชลประทานนะครับ อันนี้ก็ทางนี้เขาก็ทำนาดำเหมือนกันครับ หลังจากน้ำท่วมก็ เปลี่ยนจากนาหวานเป็นนาดำนะครับนาหวานนี่ท่วมไป2รอบนะครับ ตอนนี้เสียหายครับคนทำก็เสียหาย ตอนนี้เราทำภารกิจปลูกต้นกล้วย ต้นมะละกอ แล้วก็ เดินดูสวนนะครับ เดินดูสวนป่านะครับก็ กลับบ้านครับตอนนี้เดินกลับบ้านครับ บ้านนะครับหลังคาสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ เห็นอยู่ไกลๆนะ อันนี้ก็บรรยากาศ ดีครับแต่ว่าตอนนี้มันแดดร้อนนะครับ เดี๋ยวอีกสัก2อาทิตย์นะครับอาทิตย์2อาทิตย์นี้ก็ ความหนาวเย็นก็จะคงจะแผ่ลงมาถึง บริเวณ ที่นี่แล้วครับภาคกลางนะครับ หรือว่าประตู สู่ภาคเหนือนะครับนครสวรรค์นะครับลาดยาวนะครับ เดินมาเหนื่อยหน่อยครับได้ยินเสียงหอบ <laughs> เดินมาไกลครับเดินมาจากโน่น ฝั่งโน้นที่เห็นเป็นป่าริบๆนะครับ อันนั้นไว้ทำเป็นสวน นะครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ที่นานะครับ ความ ยาวอยู่ระหว่าง500เมตรนะครับจากที่บ้านไปถึง โน่นนะครับสุดท้ายนาก็ประมาณ500เมตรนะครับ โดยใช้ GPS จาก แผนที่ดาวเทียมนะครับลองวัดดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ500เมตรนะครับ นี่นะครับเราก็ เข้าบ้านแล้วครับ อันนี้ ทั้ง ที่บ้านก็ยังมีคลอง ส่งน้ำเล็กๆคลองเก่านะครับยังมีน้ำไหลอยู่ มีเครื่องสูบน้ำด้วยทำนานะครับ บริเวณนี้ผมทำไว้สำหรับ นอนเปลนะครับ ช่วงพักผ่อนก็มานอนเปลบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอาสแลนมา บังแดดนิดนึง ประตูครับประตูเข้าบ้านให้ช่างเขาทำไว้ครับเพิ่งมาเห็นนะครับเพราะว่า ตอนที่ให้ช่างทำก็ไม่เห็นนะครับเพราะอยู่ ในที่ทำงาน กลับบ้านไม่ได้ครับโควิดก็เลยให้เขา ออกแบบมาแล้วก็ส่งแบบมาให้ทำนะครับ นี่แก้วมังกร ตัวนี้กะว่าไว้ จะไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับเพราะว่าที่แก้วมังกรอยู่ที่อยู่ในสวนก็ ไม่ค่อยเจริญเติบโตครับดินไม่ค่อยดี บริเวณนี้กระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบขาวนะครับปรากฏว่าคนที่พระประแดงเขาให้มาให้พันธุ์มาลองมาหว่านปรากฏว่าขึ้นดีครับ ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์ไป อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูแลก็มันก็เม็ดร่วงก็ขึ้นเองนะครับดูดอกสวยงาม ดูฝักครับสีฝักขาวนะครับเรียกกระเจี๊ยบขาว ฝักใหญ่ดอกสวยนะครับ อันนี้ครับนี่คือฝักที่มันแก่แล้วแห้ง เอาเมล็ดไปปลูกนะครับดู สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ครับ แก้วมังกรตรงนี้ปลูกไว้3หลักนะครับมันใกล้กันไปหน่อยเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด นี่เลย สถานที่แก้วมังกรพอแก้วมังกรเหลือผมก็เอามาปักไว้ตามต้นไม้นะครับ มันก็ขึ้นตามธรรมชาติของมัน อันนี้ก็ เอาซาแลนมาขึง เพื่อบังแดดนะครับเราดูตัวนี้เปเราก็ตากแดดตากฝนผุกร่อนหมดแล้ว เหลืออยู่อันหนึ่ง ผักตบชวานี่ผุกร่อนแล้วอันนี้เป็นใยสังเคราะห์นะครับ บรรยากาศตรงนี้ลมเย็นดีครับดูลมกำลังพัด ท้องทุ่งนานอนเปดู ลมไปด้วยนะครับใต้ร่มประดู่ใต้ร่มสะเดานะครับเนี่ย อ๋อ มาถึงบ้านแล้วครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ น้อยนานะครับน้อยนา น้อยนารั้วบ้าน โอ้ยมดเต็มเลย เห็นไหมครับน้อยนารั้วบ้าน มดเพี้ยแป้งเต็มเลยมีลูกแล้ว ได้ผลดีปีนี้
โอ้
ว่า
ปุ๊บมาปั๊บ
ถึงบ้าน แดดเปรี้ยงเลย
หมดก็หมดแล้วยังจะอะไรอีก
ไปได้ต้องแห้งเลย
อ้าวอยู่กับขนมไม่ยังเหรอ
ยังกินแล้วเด้วางที่ตัวนี่
เออกินแล้ว
กินไปหมด ยังเหมือน20 บาท ยายเขาบด
หลบกล้องมา
อ่ะ เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้าน
ฮัลโหล
ใจรู้ได้หมา
เจ้าของบ้านมา
เกาหลีทำงี้เหรอ
ตอนนี้ กำลังทำกับข้าวนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ดูแม่ครัวทำกับข้าวแล้วครับทีนี้
โอ้ยนั่งดีๆก่อนนะ
อ้าวสวัสดีครับ
แม่ครัวกำลังต้มขาหมู
ปลาเมาครับปลาเมา ปลาเมาแห่งหมู่บ้านหินดำนะครับ
ห้วยห้วย
ห้วยหินดำนะ
ห้วยหินดำ
จะไปเอาหินเฉย หินดำเนี่ย
อะไรอะ เอาดินมาเล่นทำไมนะเนี่ย
ขนมตุบขนมอะไรนะเขาเรียกขนมอะไร
อ๋อเราก็นึกว่าดินเอาดินมาปั้นเล่น นี่ขนม
นี่ อร่อย
ดูแม่ครัวทำกับข้าวครับวันนี้อุ๊ยโดนชนโต๊ะนะครับ
ขาหมูไอ้ขาหมูนานมาแล้วยาทีได้กินที
แกงลาว
ในหม้อเลยที่คุณไม่มีกิน
มีเฉพาะตลาดนัดวันอาทิตย์เด้อก็ได้
อะไร
อ๋อผักกระชูด
ผักกระชูดเอ้ยกระเฉด
นี่กระเฉดแล้วมันไม่อ่อน
เอานี่
ขาหมูครับต้นขาหมูใส่เห็ดนางฟ้า ส่วนอันนี้
แกงลาว
แกงลาวใส่เห็ด เห็ดอะไรเห็ดพื้นบ้าน
รวม
เห็ดรวมเห็ดรวม
โคนบอกเลยเห็ดโคน
โอ้โหชัด
ก็ไม่โกหกก็ไม่
อ้าวมันก็เข้ากล้องหมดสิโกหกอ่ะ
เอาโกหกไปเข้ากล้อง แกงลาวขนมเส้น
ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้ก็เป็นสระน้ำบริเวณด้านล่างครับมีบันไดลงไปนะครับ ต้นกล้วยครับต้นกล้วยก็เอ็นลงสระแล้วครับเพราะว่าราคาบังอยู่ เอ็นไปรับแสงแดดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เอา นั่งเล่นนะครับลมพัดเย็นนะครับโอ้กำลังลมเย็นเลย
อ้าวเห็นตาไหมเนี่ย
โอ้โห แกงเห็ดนะครับแกงแบบไหน แม่ครัว
ลาว
แกงลาวนะครับ
แกงลาวครับ ถามทำไมไม่ตาถามทำไมไม่มาตาคิดถึง
อันนี้ต้ม ขาหมูอู้ร้อนโอ้โห
ตาถามทำไมไม่มา
กำลังเดือดพล่านนะขาหมูครับวันนี้
ตื่นไม่ทันบอกตาดิ
ปิดก่อนร้อน
ตื่นสาย
แม่ครัวกำลังทำนะครับนี่
ดื้อน้อย ไม่ใช่ดื้อน้อยด้วยนั่นดื้อมาก
คุยโทรศัพท์นะครับตอนนี้คุยโทรศัพท์
ล้างวิทย์
เปิดจาก
จะอมเละหมดแล้ว
ครับหลังครัวนะครับเปิดประตูออกไปด้านนี้ก็จะมี เก็บของไว้ ต้นมะละกอก็ โตเลยครับปลูกไว้
เอาลูกเขยปลูกกล้วยแล้วไป ปลูกแล้วปลูกกล้วยแล้วครับปลูกแล้วปลูกท้ายนาลูก
มีมะละกอตัวผู้ด้วยเต็มลูก นี่มะละกอตัวผู้
ว่า
ลักษณะดอกนะครับมะละกอตัวผู้ก็จะก้านออกมายาวนะครับอันนี้ มะละกอตัวเมีย
แกง
มะละกอตัวเมีย
แกงเห็ด แกงเห็ดโคน แกงเห็ดโคนเนี่ยแกงลาวเนี่ย แกงที่ป้าจอยสอนน่ะป้าจอยสอนมาน่ะ
ไม้ประดับไว้ไม่ได้เอามาแยกครับต้น เศรษฐีวิ่งสัน
ทำไมไม่ไปเก็บที่เก่า
ปลูกพริกไทยไว้ต้นหนึ่ง ไม่มีเม็ดนะครับ
ที่เก่าเขานะ
อ๋อมีดอกแล้ว ต้นม่วง ยอดมะม่วงนะ